ถึงแม้ต้นยางของคุณจะสมบูรณ์ต้นใหญ่ขนาดไหน แต่ถ้าต้นยางติดเชื้อโรคต้นยางป่วย น้ำยางก็จะไม่ออกเต็มที่นะครับสิ สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ส่งเกษตรเพียงพอสสเจ็กกสิพา เอฟ ซี มาเอาเทคนิคมาเอาความรู้ดีๆอีกครับ เทคนิคความรู้มื้อนี้ก็คือเทคนิคการเพิ่มผลผลิตน้ำยางครับ ได้จากประสบการณ์จริงๆและก็ความรู้สะสมมานานนะครับเนาะ พอผมมาลงมือทำก็เป็นไปตามทฤษฎีเป็นไปตามความรู้ที่ได้ร่ำเรียนที่ได้อบรมมาเลยครับ เทคนิคมื้อนี้ก็คือ การทาหน้ายางครับการทาหน้ายางทายาฆ่าเชื้อรานะครับบ่แม่นทาสารเร่ง เป็นการทายาฆ่าเชื้อราครับ เอฟ ซี ผมก็สิขอเข้าประเด็นเลยคือว่า เมื่อเฮาบำรุงต้นยางนะครับบำรุงต้นยางให้สมบูรณ์ เบิ่งใบดกใบดำใบหนา ปัญหาตามมาตัวหนึ่งก็คือว่าเวลาฝนตก ต้นยางเฮาสิเปียกเปียกเหิงเนาะครับเนาะ ภาษาบ้านเฮาคือว่าเปียกเหิงนานแห้งครับ เมื่อต้นยางเปียกนานแห้งแห้งช้าเลยครับ มันจะเฮ็ดให้ต้นยางเฮานี่เกิดโรคได้ง่ายครับ ข้อเสียของต้นยางสมบูรณ์ใบดกกกใหญ่เนาะครับ พอมันเกิดเชื้อราในหน้ายางนะครับ เอฟ ซี พอเขาเกิดเชื้อราในหน้ายาง จะทำให้ผลผลิตน้ำยางออกไม่เต็มที่นะครับ ทั้งๆที่ต้นสมบูรณ์ ต้นใหญ่ใบดก ลำต้นสีน้ำตาล แบบนี้เลยครับสมบูรณ์ ถ้าต้นยางเฮาป่วย น้ำยางกะบ่สามารถออกให้เต็มที่ได้ครับ ก็ออกครึ่งๆกลางๆ ไม่สามารถออกเต็มที่ได้นะครับ ผมเลย <coughs> มาสาธิตการรักษาหน้ายางโมแมนสาธิตเลยเลยครับผมนำยามาทาหน้ายางผมเลย ยาฆ่าเชื้อรานะครับโมเมนยาทาเร่งครับเนาะเอายาฆ่าเชื้อรามาทาหน้ายาง ผลตอบรับว่า ฝนตกไปสี่ห้ามื้อนี่ครับ ฝนตกไปสี่ห้ามื้อแล้วมากรีด ปกติต้องกรีดสองมีดเนาะครับเนาะในหน้ายางเฮามันจังสิบ่มีเชื้อราดำนะครับ แต่ผมได้มาทา นี่ครับร่องรอยผมเคยทา แต่ผมได้มาทายา กรีดแค่มีดเดียวครับ หยุดกรีดพายุเข้าหาหกมือครับมากรีดแค่มีดเดียว หน้ายางขาวเลยครับหน้ายางดำบ่ลงเหลือครับก็คือว่าผ่านไปเลยกายเลยครับ เพราะว่า หน้ายางดำมันแค่ตื้นๆครับเป็นแค่ตื้นๆมีดที่สองน้ำยางไหลโจ๊กเลยครับน้ำยางไหลออกมาหลายเลย ผมก็เลยเอาเทคนิคเอาความรู้นี่มาเล่าสู่ เอฟ ซี ฟังครับว่า ถึงแม้ต้นยางของคุณจะสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ แต่ถ้าต้นยางของเราติดเชื้อโรค ราดำหน้าดำหน้ายุบไฟทอปธอร่านี่ครับ แล้วต้นยางเราป่วย บางต้นป่วยและแสดงอาการบางต้นก็ป่วยไม่แสดงอาการ มันก็จะทำให้ น้ำยางออกมาไม่เต็มที่ นะครับ เอฟ ซี ง่ายๆนะครับ วันนี้ผมก็เลยเอา ยามาทาหน้ายางนะครับก็ทามาหลายทามาสามเที่ยวนะครับ ผลตอบรับว่าคือที่ผมบอกครับ กรีดมีดเดียวหน้าดำหายเลย ไม่มีหน้าดำหน้าขาวโจ๊กเลยกรีดมีดที่สองน้ำยางไหลโจ๊กเลยครับ แล้วก็น้ำยาง ผลผลิตเพิ่มออกเพิ่มขึ้นครับ น้ำยางผลผลิตเพิ่มขึ้นเพราะว่าต้นสมบูรณ์อยู่แล้ว ต้นยางไม่เป็นโรค ออกเยอะแน่นอนครับ เอฟ ซี เอาละครับ คลิปนี้กะ บัดนี้ผมก็จะพาไปผสมยาทาหน้ายางเนาะครับเนาะว่าเขาจะผสมแบบใด มันจึงได้ผลดี แบบทาหน้ายางนะครับอ่ะบัดนี้ไปเบิ่งวิธีการผสม ยาทาหน้ายางบัดนี้ครับยาฆ่าเชื้อรานะครับโมเมนต์สารเร่งเด้อย้ำเลยครับ ไป เอฟ ซี ครับนี่ก็เป็นขั้นตอน การผสมยาครับ ผสมยา ทาหน้ายางครับเนาะ ก็น้ำประมาณ เจ็ดร้อยซีซีครับ น้ำเจ็ดร้อยซีซีนี่ก็สีท่ายางรอบหนึ่ง ก็ ยางประมาณสิบไร่เนาะครับเนาะ ยางสิบไร่นี่ น้ำเจ็ดร้อยซีซีหรือว่าหนึ่งลิตรนี่พอครับ นี่ครับ นี่คือยาเมทาเล็กซิลนะครับเนาะ ลงกาสามห้านี่ครับ ยาเมทาเล็กซิลครับ เอฟ ซี ตัวนี้ก็ สิเป็น ปูนแดงไฮเปอร์ ผงทาหน้ายางพารานะครับเนาะ ปูนแดงตัวนี้สิได้มาจาก <coughs> ซื้อน้ำกรดนี่ครับ ซื้อน้ำกรดฟอร์เมกนี่ครับ ซื้อน้ำกรดฟอร์เมกนี่ก็จะได้แถมตัวนี้ มาเนาะครับเนาะแต่ต้องซื้อหนึ่งลังนะครับจังสิได้ เพราะว่าหนึ่งลังสิมียานี่ถุงหนึ่งเนาะครับ ไฮเปอร์หนึ่งถุงนะครับ ลังหนึ่งกับมันหกกิโลครับ ส่วนยาเมทาเล็กซิลก็ หาซื้อได้ตาม รัชดาครับรัชดาหรือว่าร้าน เคมีการเกษตรทั่วไปครับ ส่วนการผสมเนาะครับ เอาเอาบวงก่อน ส่วนการผสม ยาตัวนี้นะครับ หนึ่งบวงนี่ครับหนึ่งบวงตัวนี้ ผสมน้ำ ยี่สิบลิตรครับ แต่ว่า <coughs> สำหรับฉีดพ่นครับแต่สำหรับท่าหนายางเนี่ย เขาเห็นแบบเข้มข้นไปเลยครับ น้ำหนึ่งลิตรผมจะใช้ สามถึงสี่บวงเลยครับแบบนี้เลย เพราะว่าผมเห็นแบบ เข้มข้นเนาะครับเนาะ หนึ่งนี่ครับ ผมทำแบบเข้มข้นนะครับ เอฟ ซี สอง สาม สี่นี่ครับ เฮ็ดแบบเข้มข้นเลยครับ เอฟ ซี เพราะว่า หนึ่งบวงนี่ก็ใส่น้ำยี่สิบลิตรเนาะครับ แต่ดีน้ำเกือบลิตรเครื่องลิตรกว่าๆนี่ผมใส่สี่บวงไปเลย ส่วนปูนแดงไฮเปอร์นี่ ผมก็ใส่แบบ เข้มข้นครับ เอาแบบว่ากะว่าให้มัน จับหน้ายางเลยครับ จับหน้ายางแห้งก็เอาเลย ครับ กระทามาหลายเถื่อนะครับเนาะ อุปกรณ์อันต่อมากะ แป้งครับ อันละเก้าบาท มากวนมาตีมันเข้ากันเนาะครับ อ่าครับ กับประมาณนี้เนาะครับเอากวนมันเข้าที่ครับกะ ไปท่าได้เลยครับ เอฟ ซี บาทนี้ เอาครับบัดนี้ก็ไปเบิ่งวิธีการท่าครับ ครับ วิธีการท่านะครับเนาะ ก็ผมก็ได้เตรียมมา ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ที่สาธิต วิธีการท่า ขาเชื้อราในหนายางเฮาให้เบิ่งครับ ก็ท่านี้เลยครับ เอฟ ซี ปืด นี่ครับ เรียบร้อยครับ ซ้ำนี่เองครับการลูบไปลูบมาประมาณสามเทื่อเนาะครับ ก็สิพอครับ ทิ้งไว้ประมาณ ประมาณนี้ครับประมาณยี่สิบนาทีเขาก็สิแห้งเนาะครับ แห้งแล้วก็ มื้อแลงเขาก็สามารถมากรีดได้เลยครับ ต้นยางเขาก็สามารถมากรีดได้เลยมื้อแลงบ่เป็นหยังครับ ก็นี่ก็เป็น อีกเทคนิคหนึ่งเนาะครับ สำหรับ รักษาต้นยางดูแลต้นยาง สามารถเพิ่มผลผลิตให้ต้นยางเฮาได้ ด้วยการดูแลเขาอย่างสมบูรณ์นะครับ เอฟ ซี บัดนี้ก็ สุดท้ายนะครับ ผู้ใดมี ข้อมูลแนวใดหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับต้นยางเนาะครับ อยากจะปรึกษา เรื่องต่างๆ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ผมก็ สิตอบให้ไปเรื่อยๆครับ และก็ผู้ใด อยากได้พันยาง อยากได้มีดกรีดยาง ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ สิสามารถตอบให้เทคนิคการ เทคนิคการแต่งมีด ลับเดือยมีดให้คม วิธีการเลือกมีดที่ดีครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาครับ เอฟ ซี สำหรับข้อมูลมื้อนี้ก็ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ